สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิงดาวนะคะ วันนี้เราก็มาชมสวน เป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ ซึ่งสวนนี้ก็สวนอินทผลัมนะคะ สวนอินทผลัมเขากำลังจะ ถักหญ้า ถักหญ้าโคนนะคะ แล้วก็ปูด้วยผ้าไม่ให้ เพื่อไม่ให้หญ้าขึ้น ส่วนนี้เยอะมากเลยนะคะ สวนปุลดานะคะ แต่ละปีออกช่อเยอะมาก วันนี้เรามาแอบถ่ายนะคะ เจ้าของสวน ขออนุญาตเจ้าของสวนไว้นานแล้ว นะคะ เจ้าของสวนคงอยู่ข้างใน ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่นะคะ เป็นช่ออย่างยาวเลย ซึ่งตอนนี้ก็ยังทำหญ้าไม่เสร็จนะคะ มีช่อเยอะ แต่ละปีออกช่อเยอะมาก นี่นะคะ ที่นี่นะคะ อยู่ที่ ท่าตะเกียบนะคะ ตำบล คลองตะเกา อำเภอท่าตะเกียบนะคะ ฉะเชิงเทรา ถ้าใครสนใจนะคะ สน สนใจมาซื้อต้นได้นะคะ ต้น มา มาคุยกับเจ้าของสวนนะคะ รายละเอียดคุยกับเจ้าของสวน สนใจเป็นเจ้าของนะคะ เจ้า เจ้าของของ เอ่อ ต้นอินทผลัมนะคะ แต่ละแถวมีหลายต้นมากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าใครสนใจที่จะมาซื้อเป็นเจ้าของ ต้นอินทผลัมนะคะ ติดต่อมาเลยนะคะ ทางทางช่องจะติด ติดต่อเจ้าของสวน นี่นะ แต่ละต้นงามมาก ตอนนี้หมดรุ่นแล้วนะคะ มาช้าหมดอด ได้ทาน อยู่นู่นเลยนะคะ บ้านพัก อ่า บ้านพัก งามมาก ใต้โคนน่าจะมีเห็ดนะคะ เดี๋ยวขอไปดูว่าเห็ดอะไร นู่นเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจติดต่อได้นะคะ ทักแชทมาทางช่อง YouTube ของอิงดาวนะคะ อิงดาวจะช่วย ประสานให้ค่ะ ว่าใครสนใจที่จะเป็นเจ้าของ ต้นอินทผลัมนะคะ อย่างงามเลยนะคะ ต้นหนึ่งออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดช่อเลยนะคะ บางต้นออกถึงเจ็ดช่อ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามานับต้นนี้กันนะคะว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าช่อนะคะ บางต้นออกถึงเก้าช่อ เดี๋ยวเรามานับดูต้นนี้กันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ช่อ ต้นนี้นะอยู่ที่สิบนะคะ สิบ สิบช่อนะคะ เยอะมาก บางต้นถึงสิบช่อเลย นะคะ ยาวไปถึงนู่นเลย นับว่าเป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดใน ในอำเภอท่าตะเกียบนะคะ น่าจะที่นี่ใหญ่ที่สุด ต้นนี้ก็มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ช่อนะคะ สิบช่อ แต่ละต้น ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ ไม่ใช่น้อย ต้นนี้รู้สึกเขายังไม่ออกนะคะ แต่ละต้นสมบูรณ์มากเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจทักแชทมาได้ทาง YouTube นะคะ ช่องอิงดาวจะตอบให้นะคะ